สวัสดีครับ ผม จี ที โอ ผู้ใช้ปัญหายากนะครับ วันนี้จะมาขีดขอบกระจกให้ดูดูนะฮะสำหรับแผ่นเพจตัวนี้ผมทำ option เพิ่มขึ้นมา สอง สาม จุด จุดแรกก็คือเป็นตัวขีดขอบกระจกนะฮะสำหรับพระที่เลี่ยมเสร็จแล้วเดินน้ำยาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีขอบกระจกที่เราจะต้องขีด มือใหม่หลายท่านอาจจะหาปากกายากนะฮะอันนี้ก็เอามาวางแล้วก็ขีดเลยนะขีดตามขอบ เวลาเราเดินน้ำยาเสร็จแล้ว อันนี้พระจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อย เราจะไม่สามารถใช้กับเพจได้ แต่เนี่ยไซส์ธรรมดาเนี่ยเราใช้กับเพจได้นะ แล้วก็ขีดขอบปกติเนี่ยฮะช่องไฟจะอยู่ที่ประมาณสามมิลนะฮะแล้วก็ขีดขอบปกติอย่างนี้ฮะเมื่อเราขีดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาเก็บเข้าที่ แต่ต้องระวังนะระวังมันจะหล่นหาย ผมทำมาให้สองอัน เพื่อกันหายกันหายอันหนึ่งเนี่ยฮะแล้วเราก็มาขีด center ปกติเลยฮะขีด center แล้วก็เอาเพจวาง ทั้งสององค์นะฮะอันนี้จะเป็นไซส์ปกติ เพจตัวนี้จะใช้ได้กับงานที่เป็นไซส์ปกตินะฮะแล้วเราก็มาวางจั่วก็จะสูง ขอบก็จะพอดีกับจั่ว สูงนิดหน่อยเนี่ยเราอันนี้เป็นจุดเล็งฮะตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมา mark ไว้ว่าจั่วเขาจะสูงประมาณห้ามิล อันนี้เขาก็จะมาอยู่ตรงปลายจั่วพอดีเห็นไหมฮะเราก็ขีดจั่วเข้าไป พอเราขีดได้จั่วแล้วเราก็ขีดบัว ขีดขอบบัวเนี่ยฮะแล้วก็เติมเส้นเข้าไปนิดนึงเนี่ยฮะอันนี้ก็พร้อมที่จะตัดตัดเป็นรูปร่าง อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่เราไม่สามารถใช้ได้สำหรับเพจรุ่นนี้นะฮะแต่เราสามารถ mark ได้ แล้วก็ไปขีดจั่วเอาขีดบัวที่หลังนะฮะแต่เพจอันนี้จะไม่สามารถใช้ได้นะฮะอันนี้มาไซส์เล็กมั่งอ่ะไซส์เล็กใช้ได้ แล้วก็ขีดจั่วนะฮะแล้วก็ขีดบัวได้ตามปกติสำหรับพระไซส์เล็กเนี่ยฮะอันนี้ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับสำหรับการใช้ตัวขีดขอบ ก็น่าจะช่วยให้ช่างมือใหม่หลายๆคนลดปัญหาตรงนี้ได้นะสำหรับการขีดขอบข้างยังไงก็สวัสดีครับผมแค่นี้นะครับ